สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่ครับผม มาจับปูนากันครับน้ำท่วมหู้เมื่อคืนนี้ฝนตกยังหนักเลยครับนี่ พื้นที่ตรงนี้ครับนี่ ตรงหน้าตรงนี้ครับ ปูยังหลายเลยครับ ติดตามรุ่นกันครับ
มันลื่นมันลื่น
มันลื่นมันลื่นระวังนะ เอา ช่วยกันหาเด็กๆอ้าว คนนะ หูปู เยอะแยะเลยครับ ฝนตกมาบ่อึดแต่แนวอยู่แนวกินเนี่ยเด็กน้อย ขยันนี่เลย สนุกเลยเด็กน้อย
เล่นน้ำหรอ
<laughs> เล่นน้ำ
เล่นน้ำ
เล่นน้ำจับปูด้วย
ใช่จ้ะ
นี่น้องก็แก้วกับน้องแท่นใจเด้อครับนี่ ดูนะทุ่งนา ทุ่งนาอันกว้างใหญ่ครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้น้ำหงท้องหน้าแล้วไปเร็วเดินไปหายายแล้วเด็กๆมาเดินไปหาตากับยายแล้ว ดูนะมาดูเร็วมาดูนี่
แม่จะไปว่ายน้ำเหรอ
นี่มาดูตากับยายเนี่ย กุ้งเอ้ยปูแถวนี้เยอะเลยเนี่ยก็แก้วแทนใจมาเร็ว
มามามา
มาเร็วมาเร็ว เอ้ย เมื่อคืนแมนตกเมื่อคืนนี่เนาะยายเนาะเห็นปะ
ตกตกเที่ยงคืน
อืม ตกคักเติบอยู่
ไฟบ่มา
ไฟดับ สี่ทุ่มอ่ะแม่นปะประมาณสี่ทุ่ม พวนเนี่ย ตายายแล้วก็หลานทั้งสอง
ลึกมากตรงนี้ลึกมาก
<laughs> นึกตรงไหน
โอ้ยพระเจ้าเอ้ย
มันมีรูดิมันมีมันมีรู
รูใหญ่
มีรอยขุดปูอ่ะเขาเอาเสียมเอาจอบไปขุดปู
มามามาพี่ก็เจ้าอย่าเล่นเท่าไหร่
อืม
มาพี่มาพี่มา
ไม่มีเลย
<laughs> เล่นจังมวนเลยก็แก้ว
ไม่มีไม่มี
ระวังงูเด้อ ระวังงูระวังงู น้องแทนใจระวังงูนะ กลัวไหม
ไม่กลัวหรอก
ไม่กลัว ไม่กลัวระวังมันจะกัดเอางู
จับ งูให้ลุงดมดูเลย
เอาได้เลย จับมาเลย จับมาให้ดูเลย จับงูให้ลุงดูเลยน้องแทนใจมา อ่าได้มาอีกแล้วยายนางได้มาอีกแล้ว คุณนะ
ไม่มีงูหรอก
กระดอกกระเดือ หลายคักหลายเนี่ย นะครับ โว้ว ได้มาอีกแล้ว โอ้ยกระดอก
ได้ได้ปูเยอะมากหนูขูดรูอยู่
อ่า
โอ้ก็เจ้ามา
จกหู้ป่ะก็แก้ว ก็แก้วไปจับแล้ว จับกับยายนะ
นี่จับตัวนี้เลย
นั่นนั่นนั่น
จับเอา
จึงจึง
จับกำปุ๊บเลย กำปุ๊บมัน
เออ
จับเอาเออ
อ่ามา
ใส่ถังน้ำตา
มาใส่ถังกับตาเร็ว
ได้แล้ว
ไหนดูใกล้ๆหน่อย
นี่
เอ
เอาอะไรมาด้วยไม่รู้
เอ้ยจับเป็นเว้ย จับแบบนี้ ปูไม่หนีบใช่ไหม
ไม่
แจ๋ว แก้วแก้ว แทนใจบ่ได้จักตัว เช่นใจบ่ได้จักโตเลยแม่นบ่ ได้บะได้ย่างทันใจได้ย่าง
ยังหาไม่เจอเลย
ยังหาไม่เจอเลย
จับไหมเอา
ไม่ได้แล้
หาไปเรื่อยๆว้าวได้แล้วได้แล้ว
วได้แล้ว
ใส่กระตาเลย
ไหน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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้ย
เอา
โอ
แรง้
ย
เยอะมาก
เอา หาไปเรื่อยๆเดินดูน้ำใสๆน่ะมันจะมองเห็นนะ
โอ้เต็มขาหนูเลย
จะมองเห็นปู ใช่ใช่ใช่ดู
ว้ายได้น้ำใสมาก
นี่ไงนี่ไง นี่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 ก็แก้วมาเร็ว นี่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 มาเร็วมาเร็ว
ฮะ
นี่นี่อยู่นี่นี่
จับไปเลยจับไปเลย
นั่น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  เห็นไหม
จับปั๊บ
นั่นน่ะ
คุบไปเลย
นี่ไง เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละปูตัวผู้หรือตัวเมียไหนไงท้องมาดู ไหนท้องดู ไหนดูสิ
ไหนท้อง
เฮ้ยนี่ปูตัวเมียมีกระดองฝากระดองเอา เอาเอานู่นนู่นนี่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  เอาเอาเอานั่นนั่นนั่น อืม เอาเอาไปเก็บซะใส่ในถังกระตา เดินหาเรื่อยๆเดินหาเรื่อยๆ
หนูต้องคานหา
นี่
ราคาราคา
นี่นั่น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 
จับราคานั้นมาเห็นตัวมันนี่
เห็นไหมนั่น
ไหนไหน
นั่นไง
นี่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 
ต้องหาไปโลด
เออนั่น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 
จับเอาเลยเร็วเร็ว
ได้ไหมได้ไหม
เลยไปไกลแล้วไปไกลแล้ว
นั่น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  อ่า
ตาย้ำมาได้ไหมตา
อ่ะ นะ
ว้าย
เอ้ยนู่นนู่นนู่น
คู่ย้ำมาให้หลานได้ไหม
นั่นนั่นนั่นไปแล้วไปแล้วนู่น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 
มันเจ็บนะ
มันหนีบมันหนีบมันหนีบเอาจับดีดี
เอา
จับดีดีจับดีดี เอาให้ยายจับก็ได้อะ
ตัวใหญ่หนูไม่กล้าจับตัวกลางหนูกล้าจับ
เออ เย้ อืม ไปเดินต่อ ดูน้ำใสๆ
มันลุยเขา มันถึงจะมองเห็นปู
อืม เอาหาเบิ้งหาเบิ้งกอแก้ว
บอกดีสนุกดีเลยค่ะ
เออ ฝนกับไปปล่อยนิดน้อยบ่ถึงกับสิเปียกดอกครับแต่เด็กน้อยเรียบร้อยแล้ว เด็กน้อยลุยขี้ตมเปียกไปแล้ว สนุกสนานครับ เออนี่นี่
ปูตาย
ปูตายไม่เอา เอาปูเป็น โอ้ย ติดลมแล้วติดลมแล้ว โอ้ยลุงติดลมแล้วป่ะ เนี่ย
ตามันคัน
เออ
นี่
นี่แหละครับวิธีการทำมาหากินฝนตกมาเมื่อคืนนี่น้ำขังน้ำหงทองหน้าครับ ปูก็จะออกมาหาอยู่หากินครับ ได้เวลาขยายพันธุ์ผสมพันธุ์ อ่า นี่นะครับ ได้เวลาของการแพร่ขยายพันธุ์ของปูครับ ออกจากหูอัน ห้อน มันห้อนมันเอามาหลายเดือนแล้วครับเนี่ยฝนบ่ตกจากเถื่อเมื่อคืนฝนตกอย่างหลายเลย ครับพอได้อยู่ได้กินครับ เนี่ย น้ำท่วมหูปูขึ้นมา เอ้า
ว้ายมันจะหนีบ
จับอย่างนี้จับอย่างนี้นี่จับแบบนี้ นี่จับแบบนี้นี่ไง นี่เห็นไหม นี่จับอย่างนี้กดกดหลังมัน กดหลังมันแล้วก็จับอย่างนี้ นี่ เนี่ยเห็นไหม
จะหนีบไหม
เอาลองดู เออกดหลัง กดหลังอ่ะเออกดหลังทำดีๆไม่เอา
คนหลัง
เอาดีๆเอาดีๆนั่นแหละนั่นแหละค่อยๆค่อยๆนั่นแหละ
มีคนเดียวนะ เล่นกล้าเล่นกับก็
ใช่เลยเก่งมากไป
ไปเอาไป เอาไปใส่ถัง
<laughs> เอานี่ตาจับได้ละ
เออ
เออนั่นแหละ
ทั้งยันทั้งอยากเจ้า
<laughs> เออนั่นแหละเก่งมากก็แก้วแจ๋วเลย
ได้ไปหลายตัวแล้ว
เออ เอานู่นนู่นเดี๋ยวก็ยายก็มีนู่นเดี๋ยวก็น้องแทนใจนั่น
ไหน
นี่ตัวหนึ่ง
ไหนไหนไหน
นี่ นั่นไงโผล่หัวเป็นลิน อ่า จับดีดิกำเลยก็ได้
ไม่กำดีกว่า
เออแล้วแต่ เอา แล้วแต่ตามถนัด เอาเอา
ไหนนะ
เอาเอา เอาเอาได้บอ ได้บอนั่นแหละ
ไม่ได้ไม่ได้
เอาจับดีดี จับดีดีจับดีดี อ่านั่นแหละเอ้ยจับนั่นแหละนั่นแหละจับสองมือเออใช้สองมือมีให้เป็นประโยชน์นั่นแหละใช่เลยเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ลุงดูหน่อย นี่แหละวิธีการจับปูแจ๋วเลยเก่งมากก็แก้วไปไปให้ตา ใส่ถังต่อ โอ้ยมวนนะครับเด็กหน่อยมวนเลยทั้งตาทั้งยายทั้งหลานสองคน ก็แก้วอีกตัวหนึ่งอยู่นี่อ่ะ นี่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 
โอ้โห
นี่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 
หูใหญ่โคตรใหญ่เลย
อ่านั่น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 
จับยังไงอ่ะ
จับแบบมือมือเดิมสองมือเอามือหนึ่งกดหลังอีกมือหนึ่งนั่นแหละใช่เลย อ่านั่นแหละ
มันไม่ได้
ได้ไหมได้ไหม
เอออีกมือนึง
ใช่มันต้องเราต้องใช้สองมือเป็นประโยชน์
แล้วก็จับไอ้ตรงนี้
เออแจ๋ว นั่นแหละ แจ๋วเลยใช่เลยป้าเรียบร้อย
ได้เลยได้เลย
อืมมวน สนุกอีกแบบหนึ่งครับได้ของกินพร้อม <laughs> โอเคครับ แจ๋วเลยบรรยากาศชื่นมื่นครับ วิวสวยบรรยากาศดี
ไหนอีกเลย
ฝนปรอยๆครับ ก็แก้วมาดูตัวนี้เร็ว นี่ตัวหนึ่ง
ไหน
นี่ไง จัดการเลย กำ กำเลย กำเลย เออนั่นแหละกำนั่นแหละโอเคแจ๋วไปไปให้ยายนี่ตัวหนึ่งกำอีกข้างหนึ่งเอามือกำเลย อีกข้างหนึ่งกำเลยอึ๊บนั่นแหละไปให้ยายสองมือ
มันนีมันนี
ไม่หนีบไปเลย เอาเอากำไหม กำกึ๊บ กำแน่นๆกำแน่นๆอย่าให้มันหนีบอ่านั่นแหละ โอเค ได้สองตัว
ได้หลายตัวแล้ว
อ่าได้หลายตัวแต่เมื่อกี้ได้ นี่ตัวหนึ่งก็แก้วอุ้ยนี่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 อยู่ในน้ำกำเลย นี่ไงเห็นนะ กำจึ๊บเลย จึ๊บ นี่นี่นี่เอาไหมเอาไหมนี่ เออนั่นแหละ นั่นแหละกำเลยนั่นแหละใช่เลยอ้าวไป เอาหาอีก มือว่างอีกข้างหนึ่งเอาไหมเอากำนี้ไง นี่ตัวไหนก็ได้นี่ตัวนี้กำเลย อืมอุ้ยนี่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  <laughs> อันนี้อันนี้ก็แกอ่ะ จึงนู่นน่ะ เออกำเลยนั่นแหละ
ไม่เอา
เออ หากินง่ายๆครับจับปู น้ำท่วมหูปูครับนี่ ทั้งนั้นเลยนี่ แถวนี้แหละครับ
หลายพวกนี้เป็นเกียร์นี่
ท้องทุ่งนา ทุ่งนาน้องย่ามาบอกย่ายย่ายอันนี้เขาเอิ้นว่าทุ่งนาเอียงย่ายนี่
น้องยามา
ทุ่ง น้องย่ามาเนาะ นี่ย่ายกับหลานกับตา
เจอแล้ว
มาจับปูได้ ไหนเขาดูหน่อยลุง
น้องย่ามา
ไหนเขาแค่ให้ลุงดูหน่อยเออไปไปยาย
ที่ว่าบ้านน้องยามากับน้องยามา
จึง อ่าตรงนี้คือหนองย่ามาครับอยู่บ้านหนองย่ามา ตำบลหนองเหล็กอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ตรงรถเมื่อกี้หนูเห็นอะไรอยู่
เมื่อกี้เห็นนะ เห็นปูนะจะไปเห็นงู
เฮ้ย
ถ้าเห็นถ้าเห็นงูให้น้องแทนใจจับน้องแทนใจว่าจะกลับจับให้อยู่ให้ลุงดูใช่ไหม น้องแทนใจจะจับงูไหม
งู
นะจับปะ
งู
จับไหมโน ไม่จับ
งู
<laughs> นี่มาดูนี่
งูจับ
โอ้ปูตาย
ตาย
มันตายแล้วโอ้ไม่เอาตายแล้ว มันตายแล้วเดี๋ยวหาเดินหาก่อนเดินหาก่อน
ไหนอ่ะ ที่จะเดินหาก่อนเดินในน้ำดิจะได้หาง่าย
เดินหาเดินหา เดินเลยนะ เดินหาเดินหา
เดิน
เจอไหม
เดินหาเจอต้องอยู่ฝั่งนี้ จะได้หาง่ายๆดูนี่น้ำลึกมาก
อ่า อ่า ดูดูข้างคุณนะ น้ำลึกมากเราจะไม่ไป ตรงนี้น้ำลึกมากมันจะจับปูยากใช่ไหม เราจะไม่ไป เราจะเดินดูฝั่งนี้ไป เดี๋ยวลุงจะเซเวดูก่อน เจอตัวลุงจะเรียกเด้อ
ลื่นลื่น ต้องแก้มันลื่น
ข้างบ้านน้องยามานะครับนี่คือหนองยามาครับ ข้างบนคือบ้านน้องยามา นี่ครับ
ตรงนี้นะคะกำลังจะเดิน
ไป เดินดูเดินดู
ว่ามีหรือเปล่า
มีไหมมีไหม
ยังไม่มี
ตรงนี้รูเยอะ
นี่ไงโอ้ยมันอยู่ในรูมันไปแล้วนะ มันปุ๊ดเข้าไปแล้วเข้าไปในรูแล้วเนี่ย
นี่เหรอ
ใช่ลองจกดู ถึงไหมมือเล็กๆจกดูถึงไหม
ยายเจอหรือยัง
ถึงไหม
พี่กอแก้วก็ยังไม่เจอ
คงไม่ได้หรอกน้องก็แก้วเลย ไม่ได้หรอกมั้งลุงว่าไม่ได้หรอก
น่าจะไม่ได้ลูกมันลูกมัน
เนี่ยรูรูเยอะเลยนะเห็นไหม
ลู
เนี่ยรูปู เพียบเลย
มีแต่ลูกปูลูก
มีแต่รูปูรูปูเพียบเลยเนี่ยมันอยู่ในรูนะ กินกระดุกกระดิกอยู่นะ
นุบนุบโจ
เฮ้ยอย่าจกเลย นี่ นี่ไง นี่ แน่นิ่งตายหรือยังลองดู จับดู ตายไหม ตายยัง
ยัง
เออยังกำเลย
ยัง
นั่นแหละ ไหนขอชมหน่อย แจ๋วป่ะ เอาไปใส่ไว้ในถังกายาย
รู้เจอแล้ว
อือฮึ
ตั้ง
ล้างมือ
อ่ะ เดินมาดู ทางนี้มีไหม
เจอยัง
เดินมา ตัวนี้ตัวเล็กไป ปล่อยไว้ให้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ ตัวเล็กปล่อยเลย ไม่เอาลูก ปล่อยปล่อยปล่อย
เอาดีกว่า
ว้า เอาทำไม เอา เอาก็เอา
นบ
แล้วแต่ อุ้ย นี่
เอาก็เอา
นี่รูนี่ มันเข้าไปในรูเนี่ย นี่ก็รูปู
เอาไม่ได้
ใช่ รูเพียบเลย
อันไหนที่เข้าไปแล้วเอาไม่ได้ใช่ไหม
นี่รูปู อืม โอ้โห ทั้งนั้นเลยครับนี่ หูแทบติดกันครับ ทั้งนั้นเลย คักขนาด ครับ ว่าไง ได้ไหม เล่นน้ำใหญ่เลย ให้มาจับปูไว้เล่นน้ำซะแล้ว ดูที่น้องแทนใจดูพี่กอแก้วที่เล่นน้ำอย่างเดียวเลย
ขั้นหน้าสิขั้นนั่นทีน ยังนั่นที่ขั้นนั่น
เดี๋ยวได้ไปคันยุกยิกยุกยิกแน่เลย
ขั้นเนี่ยมันสิขั้น
เออ เอาเอาเดินดีๆ
เมื่อได้ไปยัง
เออ
ได้เต้าหน่อย
เออ เอาเต้าหน่อย ใส่ยาย ได้อยู่ใส่
ได้ยัง
อุ้ยระวังมันจะกัดมือ เอาไปปล่อยเด้อ
เอาไปปล่อยน้อง
มามามาเนอะ
ให้ลุงเอาไปปล่อย
ให้ขอขอลุงดูหน่อย
ให้ลุงเอาไปปล่อยน้องขา
โอ้ย เต่า
อยากไปปล่อย
เออ เต่าตัวเล็กครับ อ่ะ อ่ะถือดีๆไป
จะเอาไปปล่อย
ไปเดินมา
ปะเอาไปปล่อย
ไปปล่อย ไปเดินไปนู่นเดินตามยายไป
ไปปล่อยไปปล่อย บ้านเข้าบ้านขึ้นบ้าน
ไปไปปล่อยในบ่อ
ไป
แล้วก็ลงมาจับปูใหม่
บ่อคึกฤทธิ์เนี่ยไป อืม ตาเกาแก้วเดินขึ้นบน
ไปไปเข้าไปแล้วพอแล้ว
ไปขึ้นไปเลย
กลับเลยทีนี้เรา
พอแล้วได้เยอะแล้วคุณน่ะ
เหลือเฟือเยอะแยะครับผมนะ กระดอกกระเดือครับ ปูบักหลายเลย ไปเอาเต่าไปปล่อย
ไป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 ปล่อยเอาต่อไปปล่อย
ไปกอแก้วไป
ปล่อยเอาบุญ
เอาเดินไปเลยลูก
แก้มขึ้นได้บ้างน้องแก้มไป
ลุงนุ๊ก
นะ
เออไปปล่อย
อ่ะอ่ะเดินไป เอา ปล่อยสาคึกฤทธิ์เลยครับ อยู่ข้างบ้านนี่ละ อ่า ฝนกำลังตกแพรมๆอยู่ แต่ว่าถึงก็เปียกดอก
ขึ้นบ้านแล้ว
ปล่อยเลยลูก ปล่อยเลย อ่ะ ปล่อยเลย จึงไปเรียบร้อย อ่ะให้เขาเขาเดี๋ยวเขาก็ไปของเขาเอง โอเค
ว่ายน้ำไปเลย
เอาไปจับไว้ทำไม ปล่อยเลย ปล่อยเลย
ไปเลย
ปล่อยทิ้งเลย โยนเลย โยนเลย เออ นั่นแหละ ไป โชคดีเด้อ บอกเขาด้วย
แก้วนกคืนไม่ได้ขั้น
โชคดี โชคดี
ขั้นก็มีได้ลูกลูกคืน
ไปไปกลับกลับกลับเด็กๆ กลับบ้าน ไป โอ้ยเว้ย เอาแล้ว เอาแล้ว มีแต่ขี้หมา ขี้ควายนั่นน่ะ ไปเล่นทำไม ลุกขึ้นมา เดี๋ยวจะคันเนื้อคันตัวไปดูไปไปอาบน้ำไปเด็กๆไป ไปไปหายายเลยไป มาเร็วมาเร็ว ลุงมาแล้วนะ ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน
ลงเลยไหม
ไปไปไป โอ้ย มวนไหลไปจากสิกลับบ้านเด็กน้อยก็ได้พุ่นนะ <laughs> กระดอกกระเดือไหม เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
บ้านน้ำบ้านมันพันไว้
เอ้ย
แก้วกว่าแก้วน้ำสกปรกไม่
<laughs> โดนยายตีแน่ๆเลยว่ะ ป้ากลับบ้านป้าโอเคครับเรียบร้อยแล้ว คลิปเด็กหน่อยจับปูครับยายครับ
บ้านไหลล่องน้ำ
เด็กๆน้องก็แก้วน้องแท่นใจ อ่ามาจับปูกับยายกับตาครับตากลับขึ้นไปแล้วฝนเริ่มมาแล้ว ได้เวลากลับแล้วครับฝนเริ่มไหลแล้วครับ เนี่ยพื้นที่ด้านหลังนี่แหละครับทุ่งนา ทุ่งนาที่อยู่หน้าบ้านนี่ครับ อ่ะฝนมาแล้วเด็กน้อยไปครับกลับเร็วกลับเร็ว กลับบ้านบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> ฝนตกอย่างแรง ฝนตกอย่างแรงฝนตกอย่างแรงบ๊ายบายบ๊ายบายน้องแทนใจ บ๊ายบายหรือยัง <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย โอ้ยฝนมาอีกแล้วครับเมื่อนี้สงสัยคือสิมืดมืดละพุ่นนะ มืดครึมมากเลยครับทึ่ง ทึ่งฟ้าข้างบนนะ อ่ะตกอีกแล้ว ฝนกระเดยโอเคครับ